โอเคนะครับ ในวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาการ์ดไม่ขึ้นโชว์ในเกม Splinterlands นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่ามีหลายคนกำลังเจอปัญหานี้อยู่ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ผมก็เลยหาวิธีการแก้ปัญหานี้ด้วยตัวเอง และก็สามารถแก้ไขได้ และกลับมาเล่นได้ตามปกติ ก็เลยอยากเอาวิธีนี้มาบอกต่อให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับสำหรับวิธีการแก้ปัญหาให้เรากดไปที่เบราว์เซอร์ที่เราใช้เล่นเกม หลังจากนั้นให้เราทำการกดปุ่ม สาม ปุ่ม มุมขวามือ และก็เลือกไปที่การตั้งค่า กดเมนูคำว่าล้างข้อมูลการท่องเว็บ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ ให้เรากดติ๊กถูกออกทั้งหมดเลย และให้ติ๊กถูกเฉพาะคำว่า รูปภาพและไฟล์ cache เท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดคำว่าล้างข้อมูล แล้วก็ปิดเบราว์เซอร์ แล้วก็เปิดกลับมาเพื่อเข้าเกมใหม่อีกครั้ง เมื่อเราทำการกดเข้าเกมอีกครั้งนะครับ ให้เรากดไปที่การ์ด จะสังเกตได้ว่าจะมีการ์ดกลับมาขึ้นโชว์ตามปกติ ถ้าหากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ ก็ขอเพียงแค่หนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมในการทำคลิป แต่ถ้าหากยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ก็สามารถคอมเมนต์บอกตรงใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ